สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เป็นจังไดแน่นอนนะคะพากันถูกเลขกันบ่นะคะถูกมากันสุขุสุขุนบ่นะคะ ก็หลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ ที่เขานะคะ เนาะวันนี้ก็มาอยู่ ไฮ่อยู่นานะคะนำต้นไม้ต้นไหลนะคะก็เลยสิเอาแนวทางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ มาฝากนะคะเนาะลมแฮงนะคะคือฝนสิตกนี่นะคะเนาะ เขาโคกเขาป่านะคะ สำหรับแนวทางของอาจารย์ลาวานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะท่านผู้ชมจับคู่ให้หลุดงวดนี้นะคะแต่ว่าเลขมาเลขกำลังนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะค่ะเนาะเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะหมองไหนมีตัวดีตัวเด็ดนะคะเดี๋ยวเกดสิหามาลงให้นะคะเนาะก็เป็นวันที่ เลขออกวันที่16นะคะ16เดือน5 5เกดเริ่มเขียนให้นะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นได้บอกว่าขันบ่มีภายใน4ตัวนี้นะคะบ่ต้องซื้อนะคะ เสียเงินถิ่มซื่อๆแต่ว่า อาจารย์จับคู่ให้หลุดนะคะ เข้ามา2งวด3งวดแล้วนะคะ ที่หลุดนะคะ แต่ว่าเลขกำลังนะคะบ่หลุดนะคะ เข้าบนเข้าล่างเลยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ นี่แหละค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขมานะคะ0354นะคะ เข้าทั้ง09ทั้ง42นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะหลุดนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เพราะว่า เลขออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็เฮ็ดให้ปั๊บเลยนะคะ ปล่อยเลยนะคะนี่แหละค่ะคันบ่มีภายใน4ตัวนี้ห้ามซื้อนะคะท่านผู้ชมนะคะและงวดนี้นะคะ เขียนได้เขียนไว้แล้วนะคะ เขาโคกเขาป้ากับยานตา FC นะคะ บอน สิหาซื้อบ่ได้นะคะ ก็เลยเอามาลงใหายน้ำเลยนะคะ เกดเขียนใหายนะคะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สอบถามเข้ามานะคะ ครีมนะคะก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ เด็กกำลังนะคะ แต่ว่างวดนี้จับคู่ให้3คู่แค่นั้นเนาะค่ะ แนวทางมีเขาไม่รุดเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแนวทางนะคะ นี่แหละค่ะงวดนี้นะคะงวดวันที่16นะคะชัดบ่เนาะนะ เดี๋ยวเกดเขียนให้ใหม่นะคะ อยู่น้ำโคกน้ำปลานะคะท่านผู้ชม เข้าร้ายอาจารย์หลายสำนักนะคะ เกดเขียนให้อีกรอบเนาะค่ะเนาะ ที่ 16/5 อยู่น้ำโขกน้ำปลาจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม ว่าสิบ่ได้ลงเลขให้นะคะ ก็ย้านไปหาซื้อบ่ได้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ มีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็เอามาจับใส่กันกับเลขอาจารย์ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เลขออกอาจารย์ลาวานะคะ เลขออกปุ๊บนะคะ เฮ็ดปั๊บเลยนะคะ ให้มานะคะ มี 3 มี 6 มี 8 มี 7 นะคะ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ ห้ามซื้อนะคะ บนล่างเลยนะคะ บนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมากับเขานะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ งวดนี้จับคู่ให้มา มี 23 70 89 นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ แนวทางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนนะคะ ท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่อง เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็มีแค่เพียงแนวทางนะคะ มาฝาก FC นะคะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ